เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอ่านเกิดใหม่เป็นเจ้าชายอันดับที่เจ็ด <coughs> ตอนที่สามสิบสามกันนะ ขออภัยในความไอเราด้วยเรายังไม่หายสนิทดีนะเรายังไออยู่นิดหน่อย ตอนที่สามสิบสาม เห็นได้ชัดว่าพวกมารสิงร่างประชาชนเมืองรัฐแต่ว่าพวกเขาเองก็เป็นมนุษย์ไม่มีทางที่จะช่วยพวกเขาเลยหรือ พวกเขาก็แค่ถูกควบคุมร่างกายเท่านั้นเอง ชีวิตของแกเป็นของข้า พวกมันขนาบเข้ามาแล้วพี่เอา ชิ ฉันไม่ควรทำแบบนั้นงั้นเหรอ ไม่ นายช่วยฉันไว้ บาบิโลน ตอนนี้สู้ไปด้วยกันดีไหม นายไม่มีความลังเลเลย ท่านเป็นคนใจดี ไม่เหมือนกับฉัน ท่านจำผู้นำของเราได้ไหม หรืออย่างน้อยก็เคยเป็น ไม่ใช่ว่าธุรกิจของครอบครัวเราจะน่ายกย่อง เราเลือกอย่างอื่นไม่ได้นอกจากนี้ ฉันไม่ ฉันจะไม่พยายามแก้ตัว ย้าย หุ่นตัวใหม่ แต่ฉันก็ไม่เคยเอาชีวิตใครง่ายๆ อาจารย์อัลเบิร์ต มันสายไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาก็เป็นแค่ปีศาจที่สวมผิวหนังของมนุษย์ พวกเราไม่สามารถช่วยพวกเขาได้แล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว นั่นคือผู้นำที่คุณพูดถึง ไม่สิ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ บาบิโลน บ้าเอ้ย มอบร่างกายของเจ้านั่นมา อย่าดูถูกกันนะ เจ้ามนุษย์ ประชาชนเมืองโลดัสผู้รักสงครามตลอดประวัติศาสตร์ เปลวไฟที่แผดเผา ขอโทษที่พวกเรามาช้าเกินไป เปลวไฟที่ร่วงหล่น เปลวเพลิงที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเท่าเทียม เราจะลงมาช่วยคุณ เขี้ยวไฟที่แผดเผา แลงกิส เทนมะอิโตริว เขี้ยวหมาป่า ไดเทนกุ ว้าว สุดยอด เมจคนนั้นเป็นอะไรกันแน่ ใช่ ต้องใช้การฝึกแบบไหนถึงจะเคลื่อนไหวแบบนั้นได้ แต่ฉันเดาว่าเราน่าจะเข้าใจมันนะ ท่านลอยก็ด้วย ทำให้ฉันรู้สึกอันตรายอีกแบบนึง ท่านลอยเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่อีกมิติหนึ่ง เราไม่สามารถเข้าใจมันได้ พี่สาว อย่าคิดเลยว่าพวกเราจะเท่าเทียมกัน ถึงร่างกายจะเป็นแบบเดียวกันแต่เวลาการขับเคลื่อนของพวกเรามันต่างกัน เราควบคุมร่างกายเหล่านี้ให้ได้เหนือขีดจำกัดได้ดีกว่าพวกแก นั่นคือมาร บ้าเอ้ย พวกมันจะงอกใหม่ทันทีถ้าคุณไม่ฆ่ามันให้ตายในทีเดียว ไม่ต้องห่วงนะเมด ข้าจะควบคุมร่างกายเจ้าให้สมบูรณ์แบบ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าไม่ต้องการร่างกายของโนโรวาเระอีกต่อไป แล้วข้าจะเอาร่างของเจ้าไปแทน ถ้าทำอย่างนั้นข้าก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านดาบที่สูงขึ้น ในขณะที่ข้าอยู่ตรงนั้น ข้าจะใช้เทคนิคดาบของเจ้าแบบแลนกิสด้วย อะไรนะ ชอบ เป็นวิชาดาบ เจ้าของร่างนี้เคยใช้พวกโรดัสชอบสงคราม ดังนั้นเขาจึงเก่งมากเช่นกัน ดูสิ มือนี้เต็มไปด้วยรอยแผล เป็น เขาคงฝึกอย่างมาอย่างบ้าคลั่งเลยแหละ นิ้วนี้มีห่วงที่ทำด้วยโลหะ มันขวางทางเลยโยนมันทิ้งไป ระหว่างศึกษาร่างกายนี้ มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ทั้งความจำและทั้งหมดมันเป็นของข้า พวกแกก็เหมือนเสื้อผ้าของพวกข้า ข้าจะใส่เจ้านะเมจจนกว่าข้าจะผอมให้เจ้ากลายเป็นผ้าขี้ริ้ว อีกนานแค่ไหนพวกแกถึงจะดูหยุดดูถูกมนุษย์ ทำไมข้าต้องสนใจชีวิตนอน เทนมะอิโตริวหืม ไดเทนกุ เทคนิคนั่นมัน เจ้าสามารถใช้เทนมะอิโตริวได้ ไม่ ฉันเห็นคุณใช้มันเลยเรียนรู้ อะไรนะ <laughs> สุดยอดเลยพี่สาว เอ๊ะ โทษค่ะ จัดการเขาเลยพี่สาว ไม่สามารถเรียนรู้ทักษะได้โดยไม่ต้องครอบครองร่างกาย นอน สมองของคุณคงเต็มไปด้วยอุจจาระสินะ ฮะ จิโร่ ฮัง สุนัขตัวนั้น ปีนขึ้นมาถึงที่นี่ เพียงเพราะมีหมาตัวหนึ่งเข้ามาโอกาสชนะข้าของเจ้าก็ ชิฟา ท่านลอย ฉันจะใช้ ระดับที่สำเร็จได้ด้วยการสะสมการศึกษาของมนุษย์ที่ร่างกายที่ยืมมาก็ทำไม่ได้ ฉันจะแสดงให้คุณเห็น เราจบแล้วก็เกิดใหม่เป็นเจ้าชายลำดับที่เจ็ด <coughs> ตอนที่สามสิบสาม อย่างที่ได้ยินนะครับทุกคนเราไออยู่นิดหน่อย เพิ่งพอดีตอนปิดเทอมเป็นบังเอิญเป็นโควิดก็เลยรักษาตัวอยู่ แล้วก็กักตัวสิบวัน แล้วก็พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอ มันก็เพิ่งจะดีขึ้นแบบพอทำอะไรได้แล้วแบบนอนดึกได้นิดหน่อย มันก็เลยมีเวลาทำงาน เสียงเรามันก็เลยบี้ๆแหบๆหน่อย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แล้วเราก็จะขยันทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย